สวัสดีครับ ภาพตีมิมอีกเช่นเคยครับ ติดถนนนะครับ อยู่ในเขตโรงเรียน นู่นนะครับ ตามตัวกินดอกตะขบนะครับ มองบินมาฝั่งนี้นะครับ แต่เดินหายังไม่เจอ เดินหาหลายรอบแล้วครับ ยังไม่เจอเลย เลย ลองมาดูตัวกินน้ำ อยู่สระในโรงเรียนนี่นะครับ เนี่ยครับมีกำแพงด้านนอกนี่เป็นถนน ด้านหน้าเป็นถนนใหญ่นะครับ เนี่ยครับ มาดูตัวกินน้ำตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่า มีตัวกินอยู่สี่ห้าหกเจ็ดตัวครับ เดี๋ยวซูมมาดูชัดๆครับ มองเห็นไหมน้อ เนี่ยครับตัวกินน้ำ รู้สึกมันจะบินขึ้นนะครับด้านนี้ หนึ่ง แต่มองผ่านอากาศแล้ว ไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ตัว ลงมาเรื่อยๆนะครับมองผ่านอากาศยังไม่เจอไปทิศไหนยังไม่เจอเลยครับเนี่ย รู้สึกเหมือนจะไปทิศนี้นะครับขึ้นไปในมุมนี้นะครับเนี่ย ครับ ขึ้นไปทางมุมนี้นะครับ แต่รู้สึกเหมือนบินข้ามหัวมา หรือว่ามีหลายรังก็ไม่รู้นะครับบินข้ามหัว เนี่ยครับ บินข้ามหัวขึ้นไปด้านบนเนี่ยนะครับ เนี่ยครับสังเกตเห็นว่าจะขึ้นไปด้านนี้นะครับ ขึ้นไปด้านนี้นะ ขึ้นไปแถวๆนี้เลยครับ เนี่ยครับ จะขึ้นไปเนี่ยครับเพิ่งจะบินเลียดไปเนี่ยบินโด่งขึ้นไปนิดนึง เนี่ยครับ ไปตรงนี้เลยนะครับนี่ ไปบริเวณนี้เลยครับชุดหนึ่ง นู่นนะครับ บินไปริมนี้นะครับ เนี่ยครับ บินขึ้นไปเนี่ยครับ เนี่ยครับอีกชุดอีกชุดหนึ่งนี่บินมาทางนี้นะครับ เนี่ยครับบินบินมา แถวเนี้ยครับ บินข้ามหัวมาเลยครับเดี๋ยวเดินหาอีกรอบหนึ่ง จะไปดักดูตัวขึ้นมุมนู้นก่อนนะครับ มุมแรกก่อน บินข้ามหัวมาเลยครับเนี่ยไปอีกแล้วหนึ่งตัวเนี่ย นี่สองตัว เดี๋ยวมาตามครับทีหลัง อ่าครับนี่ มาดักกินมุมนู้นนะครับเรามาดักดูตัวกินมันบินขึ้นมามุมนี้ครับ บินมาครับ เนี่ยครับบินมาด้านที่เนี้ย เนี่ยครับ บินไปด้านที่นี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก่อน เป้าหมายแรกเลยครับเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ย เป้าหมายแรกเลยครับ ไปดูกันครับตามหากันจะเจอเปล่า อ่าครับ ตามมาดูมาดูต้นนี้ก่อนนะครับบินมาทางทิศนี้นะครับ เจอไหมเอ่ย ไม่เจอหลังนะครับโน่โน่บินไปอีกแล้วหนึ่งตัว โอ้โหเจอแล้วครับ เจอแล้วครับ โอ้ หลังใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ ได้ผลจริงๆนะครับตามตัว โอ้ โอเคเลยครับ ดูทรงก่อนนะครับ โอ้โห หัวน้ำปองนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นหัวน้ำกันจะปิดตาหรือไม่ปิดตา ขึ้นตัดกิ่งนะครับ โอเคครับ ทำครบ อ่าตัดกิ่งลงมาแล้วนะครับ นะครับ ประมาณเต็มครับ ขอบคุณครับ อ่าสวัสดีอีกอีกหนนะครับ ตอนสายๆมาดูจุดที่เราดูตัวกินน้ำที่แรกนะครับ หลังแรกที่ตัดลงมานะครับ ที่ผมบอกว่ามันมันมาสองสองทิศทางนะครับมาทางนี้ทางหนึ่ง แล้วก็ขึ้นไปทางโน้นทางหนึ่งนะครับ เนี่ยครับขึ้นไปตรงนู้นทางหนึ่งเจอแล้วครับตัดเอาแล้วนะครับ นี่จะมาดูว่ามันมีตัวที่บินข้ามหัวนะครับ ขึ้นมามาด้านที่นี้ครับที่ในโรงเรียนเนี่ย เนี่ยครับเป็นถนนรอบหมู่บ้านนะครับ เนี่ยครับบินมาที่นี้นะครับข้ามหัวข้ามมาทางที่นี่แหละ เดี๋ยวเรามาหาดูกันครับจะเจอหรือไม่เจอ มาลุ้นกัน เนี่ยครับ ยังไม่เจอครับ มาทิศนี้เลยนะครับ น่าจะเสร็จครับ แถวนี้แตนเยอะนะครับ ต้องระวังด้วย ยังไม่เจอครับ มีต้นมะขามเทศแซมมานิดนึงครับ โอ้เจอแล้วครับ โอ้เจอแล้วครับนู่นนู่นครับผึ้งอยู่นู่นครับ อ๋อ มีรังที่สองจริงๆนะครับ นู่นครับซูมให้ดูครับ นู่นนะครับ รังสวยครับ ถือว่าใหญ่ครับ มีหัวน้ำด้วยนะครับ โอเคครับ อยู่ตรงนี้เองนะครับต้นมะขามเทศ แซมขึ้นมาอยู่ตรงต้นตาลนี่นะครับ นู่นครับ นู่นครับรังผึ้ง นู่นนะครับ ตามตัวกินน้ำมานะครับเนี่ย ทำครบเล่นกันครับ อ่าครับ ลงมาแล้วครับ รังที่สองนะครับตามตัวกินน้ำมา เนี่ยครับ เริ่มจาก ตามตัวกินดอกตะขบมามามาดูตัวกินน้ำต่อนะครับดัก อ่ามาเจอสองรังครับ เนี่ยครับรังที่สองวันนี้เต็มนะครับนี่ถือว่าเต็ม หัวน้ำหวานก็ไม่ปิดตาแต่ก็มีเยอะครับ ครับ สวยครับ รังนี้สวยกำลังพอกินนะครับ อ่าครับเดี๋ยวไปหารังต่อไปนะครับ วันนี้